ที่หมู่บ้านน้ำใสครับ มีที่จำหน่ายผักกูดหน่อไม้ หน่อไม้พริกผง
ที่เรากินเมื่อคืนนี้เหรอ
เอาไปผัด ไข่ก็ได้ เดี๋ยวไปวัดใช่ไหมครับ
สวยไหมพี่อ้วน สวย ก็เป็นตะย่านหรอกจุน ค่อยเลี้ยวไปอันหมอกคุ้มเต๋ เพราะเป็นตะย่านหมอกก็เห็นตะเวนเลยมีแต่หมอก
แล้วรถตู้เราอยู่ไหน
อันเดินขึ้นไปไม่มีอะไรหรอก
วันนี้อ๋อมีจำหน่ายสินค้า พื้นบ้านนะครับ สินค้าพื้นบ้านที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสนะครับ
แปะฟรีค่ะ
อันนี้เป็นเมี่ยง
นี่เป็นเมี่ยงค่ะ
ฮะ
ได้มาช่วยเขา เข้าใจต้องถ่ายรูปแล้วแหละ ให้เขาแปะทั้งหน้าเลยนี่
มีสินค้าพื้นบ้านนะครับ
นี่หมวกนี่
มีย่ำสวยๆมีหมวก รูปทรงแปลกๆ
ถ่ายแก้มนี้
มี
ยิ่งมองแล้วยิ่งแก่กว่าเดิม
มีเครื่องประดับ
พอปะแป้งเข้าไปยิ่งแก่กว่าเดิม
ช่วยเหลือเขาช่วย
อันนี้มีผ้า คาดผมของผู้หญิงผ้าขาวม้า กระเป๋า
ช่วยน้ำว้าหวีละ10 บาท
มีพวก ถ้วย แก้ว เหมือนคนไหมครับ <laughs> อันนี้เป็นมันแก้วมันเทศ มันญี่ปุ่นหรือเปล่า
มันญี่ปุ่นครับ
มันญี่ปุ่นโลเท่าไหร่ครับ โลเท่าไหร่ครับ
40ครับ
อ๋อ40
พี่หิวซื้อพริกขี้หนูไหมพริกขี้หนูป่าเนี่ย20
นะ
อันนี้อะไรเลมอนเหรอ
ผลไม้
สับปะรดค่ะถุงละ50ค่ะโลหนึ่ง
นี่อะไรไหมให้หนูกินบ้างอ่ะ
อันนั้นใบละ20 20
ผลไม้สดๆมีกล้วยสามรสข้าวต้ม
น้ำผึ้งฮาวายจ้ะ
อันนี้อะไร
ฮาวายของฮาวาย
กล้วยหวีเท่าไหร่
สับปะรดสวย
5หวี10 บาทหวี30
ๆมะละกอ
30จ้ะ
ฮอลแลนด์โลละ20นะครับ
อยากได้สับปะรดจะหอม
คงไม่ใช่ลูกเพราะลูกเล็กลูกใหญ่ต่างกัน
200ค่ะ
มีข้าวเหนียวปิ้ง
เดือน 5ค่ะ เปิดดมได้ค่ะเดือน 5
เดือน 5แท้เหรอ
ถ้าเอาไป2 ขวดเอาไป150
หมายถึงอ๋อถ้าซื้อสอง
อ๋อมันมีหลายไส้
150วันนั้นเขามาเอา8ขวดเลยเขาดมดูก็รู้ เดือนห้า270นะคะแต่ว่าเราลดสวัสดีค่ะจริงๆใช่ค่ะใส่กินกับกาแฟก็ได้พี่
กินได้เลย เอาขวดหนึ่ง
น้ำอะไร
เอาน้ำก็เดี๋ยวมะพร้าวกินยา
เปลือกกระท้อนน่ะสิ
อันนี้เหรอ
เปลือกกระท้อนเอามายำถุง
เอาไปยำเลยฮะยำได้เลยหรือว่าต้องเอา
ขายยังไงอ่ะ
อันนี้เขาตากแห้งนะ
ไม่ใช่ขอจับดูเฉยๆนี่อะไรเห็ดเหรอ
ไม่ใช่
มะกอก
มะกอกค่ะ
มะกอกป่า
ตอนแรกผมนึกว่าเห็ดหอม
อันนี้น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่นี่
150ค่ะ
อ๋อ
150
ตรงนั้นลดให้นะคะ
ลดให้เหลือขวดเท่าไหร่ครับ
กล้องหน่อยนะไปน้องไปแล้วฮะน้องไปหันหน้ามาหน่อย
ไปเร็วเอาเดี๋ยว
พี่ใจเข้ามาเร็วพี่ใจเข้ามาเร็ว
เดินไม่ค่อยไหวเลยครับ ขาลากและเดินตามภรรยา
ครับ หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสสวนผึ้งราชบุรีครับโอเคครับ ครับข้าวเลยครับข้าวอะไรจมูกข้าวเครื่องประดับ
ระยะน้ำนมนะคะ
ครับ มีผ้าสิ้นผ้าถุง มีน้ำผึ้งอะไร เป็นร้านค้าอันนั้นกล้วยทอดเหรอครับอ๋อครับ
กล้วยทอด9 นิ้วก็มีนะคะ
ฮะ
ทอดธรรมดานี่ก็มีจ้า
อะไรนิ้วนะ มันยาว9 นิ้วเหรอ เป็นยังไง9 นิ้วเป็นยังไงอ๋อเหรอ
พี่มาจาก นี่อะไร
มาจากไหนครับ
มาจากกล้วยทอด9 นิ้ว นี่มันมือเสือครับ ข้างในเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ
มันเลือดก็ได้
มันเลือดหรือมันมือเสือ
กล้วยทอด9 นิ้วครับกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้ากิโล20
มีข้าวหลาม
คนใต้เหรอคนใต้ครับ ผมอยู่พังงาครับ
คนใต้มาอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
มาทำแรงแต่
อ๋อมาอยู่ตรงนี้นานโอ้กล้วยมีของสดๆมีพวกหมากรากไม้เยอะเลยครับ ตรงนี้
มีผักกูดไง
ผักกูด
อันนี้เห็ดโคนจ้ะเห็ดโคนต้มใหม่ๆเห็ดโคนใหญ่นะไม่ใช่เห็ดโคนเล็กโคนใหญ่
มีบริการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปคู่กับน้องแต่งชุดมอญชุดมอนมอญ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ
อ๋อ
มีจะเดินลงกลับ
หัวใจหัวใจ
มีแปะแป้งอะไรนะ
เอาหัวใจกับดอกไม้ค่ะ หัวใจอันนั้นแหละ
ยื่นแก้มดีๆนะครับ ไม่ดีน้องไม่จุ๊บนะ เฮ้ยน้องน้อง แรงๆเลยจุ๊บแรงๆ
ไปดูให้หน่อยแน่
มีการเคลียร์ด้วย
สองข้างหรือเปล่า
สองข้างค่ะข้างนี้ อันดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้
อ๋อมีคนละลาย คนละลาย
อุ้ยน่าละลื่นเลย
อ้าว
อีผู้บ่าวน้อยทำให้
ผู้น้องผู้น้อง
ได้แปะแก้มสาว เอ๊ะ
อ้อล้อน่าดู
ไม่เอาแล้วนี่ไม่ใส่เหรอ
อ้อล้อน่าดูเลย
ใส่
โอ้สาวมอน
สาวมอน นี่กำลังทอดกล้วย9 นิ้ว กล้วยน้ำว้านี่แหละแต่เลือกใบใหญ่หน่อยแล้วก็ทับให้มันแบนๆใช่ไหมครับทอดสองครั้งเมื่อกี้
ทอดสองรอบ
สองรอบครับ
คืออะไรอ่ะ
ราคาอันละ30
ชิมนะ
ไหนอันไหนอันไหนที่
อันนี้เอาทวนใหม่สิอันนี้
เอาให้อันนึงป้าบัว
อันละเท่าไหร่
ชุดละ30 บาท อร่อย
ชุดหนึ่งแผ่นหนึ่งอะเหรอ
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับผม
ผมเอาอันนี้ อันดำกับอันนี้
รวมไหนขอชิมมี
เอาอันนี้กับอันดำ
อ๋ออันนั้นเคยกินแล้วที่ห่อนี่อะไรข้าวต้มมัดเหรอ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอร่อยนะข้าวเหนียวใหม่
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
นี่ค่ะพี่
มีไส้อะไรบ้าง
เนี่ย5 อัน60 บาทคะไส้ได้เลย
ใช่เขามีพี่
ไส้
รีวิว
งาด
รีวิวเลย
ลองชิมอันนี้ข้าวแดกงาแต่ว่าราดด้วย
ำนม
มาด้วยนมนะ
ข้าวตำงานั่นแหละเนาะ
ข้าวตำงา
ได้ไหมพี่โอ้โหลำบากมากโอเค
มันจะกลับกล้อง
อ่ะพี่คักใส่ถุงไม่
กรอบกรอบนอกนุ่มในฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ราดนมนะ ไอตัวอีกอันนี้ราดน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับผม